สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม mystyle marvel คนเดิม และในวันนี้ครับ เราจะมากล่าวถึงทฤษฎีตัวละครสำคัญจาก Made in Abyss ละครที่มีความสำคัญต่อทีมของริโกะ และเป็นข้อมูลเพียงหนึ่งเดียวที่เรามีจากก้นบึ้งแห่ง Abyss นี้ ตัวละครนั้นคือเลกุของเรา นั่นเองครับ โดยทฤษฎีที่เราจะพูดวันนี้มีอยู่ 5 ทฤษฎีด้วยกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
があるかわからん。準備した状態で休むか。
สิ่งแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือหมวกบนหัวของเลกุของเรา สัญลักษณ์ของมันจะมีลักษณะคล้ายกับสมบัติชิ้นหนึ่งใน Abyss ที่มีความสามารถในการปล่อยอากาศ และยิ่งปล่อยออกมาสัญลักษณ์บนหมวกจะยิ่งค่อยๆหายไป ดังนั้นอาจจะหมายความว่ายิ่งสัญลักษณ์นี้ลดลง Incinerator ที่เลกุจะสามารถใช้ได้ในแต่ละรอบจะลดลงเช่นกัน ดังนั้นการที่จะยิง Incinerator เพิ่มเติมจำเป็นต้องใช้การชาร์จพลังงานจำนวนมหาศาล เพราะเราจะสังเกตเห็นได้ว่า ตอนที่เลกุของเราพยายามเข้าไปดูดพลังงานจากฐานอินโดรฟอนต์เพื่อช่วยต้านเวลาให้กลุ่มริโกะและนานาจิ จะสังเกตได้ว่าเขาสามารถใช้ Incinerator ได้จำนวนหลากหลายครั้งก็หมายความว่า Incinerator ไม่ใช่เพียงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในตัวและปล่อยออกมาเพียงเท่านั้น แต่มันคือพลังงานที่สามารถสะสมได้จากพลังงานไฟฟ้าแรงสูง และหมวกนี่ก็เป็นข้อเตือนอีกอย่างหนึ่ง ถึงพลังงานที่เหลืออยู่ในการยิง Incinerator แต่ละครั้งนั่นเองครับ ข้อต่อมาครับ อันนี้ต่อจากข้อที่แล้วนะครับว่าทำไม Incinerator ของเลกุ ตอนที่สู้กับบอนติลอยู่ถึงสามารถใช้ได้หลายครั้ง แถมยังสามารถยิงออกมาจากขาได้ด้วย แล้วที่สำคัญกว่านั้น แม้แขนของเลกุของเราจะขาดไป แต่ว่า Incinerator ก็ยังสามารถถูกยิงได้อีกครั้ง ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นผมจึงตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่า ร่างกาย 4 ส่วนบนร่างกายของเลกุ แขนสองข้างขาสองข้างสามารถปล่อย Incinerator ออกมาทั้งคู่ แต่ว่าความรุนแรงของแต่ละส่วนจะแตกต่างกัน โดยส่วนที่เป็นมือจะสามารถปล่อย Incinerator ได้จำนวนมหาศาลที่สุด ถ้าเทียบกับขาแล้ว และถามว่าทำไมเลกุถึงสามารถใช้ Incinerator ได้หลายครั้งใน movie นั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เลกุของเราได้ดูดพลังงานมหาศาลจากฐานอินโดฟอนจนร่างกายตัวเอง overdrive กลายเป็นเลกุร่างมืด และด้วยความที่ว่าอินโดรฟอนต์เป็นฐานที่ใช้พลังงานจำนวนมหาศาลในการขับเคลื่อน ทั้งการปล่อยแสงและการทำ Last Drive รวมถึงการใช้งานต่างๆของบอนดริลก็ใช้อย่างมหาศาลเช่นกัน แต่เลกุของเรานั้นสูบพลังงานสำรองไปซะเรียบ ดังนั้นก็ไม่แปลกที่ว่าพลังงานที่ไหลเวียนในตัวเลกุในตอนนั้นจะมีจำนวนมหาศาล จนสามารถปล่อยออกมาเป็นอินซินาเรเตอร์ได้จำนวนหลากหลายครั้งนั่นเองครับ
実験が好きならお前自身で味わい尽くしてみろ。
คำถามข้อต่อมา การไม่รับคำสาปของเลกุสาเหตุอะไรกันทำให้เลกุของเราที่มีลักษณะร่างกายส่วนประกอบอวัยวะต่างๆคล้ายมนุษย์ทั่วๆไป แล้วทำไมร่างกายเหล่านั้นถึงไม่รับผลต่อคำสาปใน Abyss เลย โอเคครับ ดังนั้นทฤษฎีข้อนี้จะกล่าวว่าเลกุมีร่างกายเป็นหุ่นยนต์ ส่วนผิวหนังของเขาก็ไม่ใช่ผิวหนังของมนุษย์จริงๆ มันอาจจะเป็นเส้นใยบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาเลียนแบบมนุษย์ และใส่ความรู้สึกเนื้อหนังอวัยวะต่างๆเข้าไปในร่างกายของเลกุ จนทำให้มีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่มนุษย์ ร่างกายของเขาอาจจะเป็นหุ่นยนต์ทั้งตัว แต่เพียงแค่สามารถรับความเจ็บปวด รับความรู้สึก มีความรู้สึกได้เหมือนกับคนทั่วๆไป และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมเลกุของเราจึงไม่รับผลจากคำสาปชั้นใดๆเลย เพราะพวกเขาคือหุ่นยนต์ แบบเดียวกับที่หุ่นยนต์ในอบีชั้นที่ 6 มีเหมือนกัน แต่ก็ยังแปลกอยู่ดีที่ว่าหุ่นยนต์หนึ่งตัวจะอยู่แค่ชั้นเดียวเท่านั้น ไม่สามารถย้ายขึ้นไปข้างบนหรือกลับไปข้างล่างของอบีสได้ แต่เลกุเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกัน เขาสามารถขึ้นและลงได้ตามใจต้องการ เป็นไปได้ไหมว่าแท้จริงแล้วผู้สร้างอาจจะเป็นถึงหนึ่งในสุดยอดนกหวีดขาวแห่งอบิสก็เป็นได้ครับทฤษฎีข้อต่อมาที่มาของเลกุ จากที่เรารู้ครับว่าแท้จริงแล้วเลกุนั้นมาจากก้นบึ้งของอบิส ถ้าถามว่าทำไมผมบอกอย่างนี้ ผมสามารถบอกได้2อย่างครับ นั่นก็คือสิ่งแรกที่เรารู้ flashback ของเลกุในอนิเมะตอนหนึ่งจะเห็นได้ว่าเขาได้เห็นไลซ่านั่งอยู่หน้ากองไฟและพูดอะไรสักอย่างออกมา เนื้อหาอีกส่วนหนึ่งเนื้อหาส่วนนี้จะเป็นเนื้อหาส่วนของมังงะตอนที่เลกุกำลังจะขึ้นไปอบีชั้นบนสุด โดยเขาบอกว่าได้ขอบางสิ่งบางอย่างไว้ก็คือ ขึ้นไปบอกบางสิ่งบางอย่างแก่คนที่อยู่เหนืออบีนี้ขึ้นไปอาจจะเป็นไปได้ก็ครับทฤษฎีนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับว่า คำบอกที่เขาต้องการจะบอกอาจจะไม่แค่ช่วยพาริโกะลงไปในอบีแต่แท้จริงแล้วคำกล่าวนั้นอาจจะเป็นอีกคำที่เลวร้ายกว่า อาจจะหมายถึงว่าห้ามก้าวเหยียบย่ำเข้าสู่ดินแดนแห่งอบิส มันอาจจะมีความอันตรายบางอย่างหลบซ่อนอยู่ภายใน บางสิ่งบางอย่างที่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ทั่วไปจะเข้าถึงได้ และอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ร่างกายของมนุษย์ไม่อาจจะรับมันไหว จึงจำเป็นต้องให้คนที่อยู่ในอบีชั้นลึกนั้นที่ไม่สามารถไปไหนได้ จำเป็นต้องส่งข้อมูลบางอย่างขึ้นมาข้างบน เพราะเป็นข้อความสำคัญและหนทางเดียว ที่ข้อความนี้จะสามารถส่งถึงชั้นบนสุดโดยไม่โดนสัตว์ประหลาดประจำอบีแต่ละชั้นทำร้าย นั่นเองครับ และก็มาถึงข้อสุดท้ายของเราอย่างไว เลกุร่างมืด เลกุร่างมืดโผล่ตอนแรกในมูฟวี่ ตอนที่เขาดูดพลังงานมาเพื่อจะยื้อเวลาให้ริโกะและนานาจิไปตามหาพุชก้าให้เจอ จะสังเกตได้ว่า เมื่อเลกุของเราดูดพลังงานเข้าไป เขากลายเป็นอีกหนึ่งคนที่จำไม่ได้ว่าตอนนี้เขาเป็นใคร เขาอยู่ที่ไหนเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำ และนั่นเป็นคำพูดสุดท้ายก่อนเขาจะเข้าร่างที่บ้าคลั่งดาร์กเลกุของเรา เราจะสังเกตได้ว่าการที่เลกุเข้าร่างนี้เขามีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงกว่าปกติทั่วไป เขายังสามารถจดจำกระบวนท่าที่ใช้สำหรับการต่อสู้ โดยเขาบอกว่า มีคนบางคนพยายามบอกเขา ให้เขาจำได้กับเรื่องสิ่งนี้ แถมเลกุของเราก็ยังบอกอีกว่าเขาเหมือนกับถูกบางสิ่งบางอย่างควบคุม จากคนหลากหลายคนควบคุมในเขาคนเดียว อาจจะเป็นไปได้ว่าณตอนนี้เลกุของเรายังถูกควบคุมอยู่ถูกเฝ้ามองผ่านดวงตาทั้งสองข้างของเขา จากฝีมือของใครบางคนที่อยู่ในอบีชั้นลึกๆ โดยตรงๆนะครับผมบอกไม่ได้หรอกว่าใครกันแน่ที่อยู่ในก้นของอบีและมีใครบ้างยังไม่รู้ ในตอนนี้ที่เรารู้ก้นบึ้งของอบีชั้น 6 ยังมีนกหวีดขาวเหลืออยู่อีก 3 คนที่น่าจะยังมีชีวิตอยู่ในนั้น และภาพของเลกุเราก็ยังแสดงเห็นอีกสิ่งหนึ่ง อีกหนึ่งสิ่ง ที่น่าจะเป็น เบาะแสหรือไม่ก็คำถามให้กับเราได้ คือภาพ ของใครสักคนที่ลักษณะคล้ายเลกุแต่เป็นร่างของชุดสีขาวหน้า หมวกสีขาวและหน้าคล้ายคน จะเป็นไปได้ไหมว่านั่นคือเลกุในอีกร่างหนึ่ง โดยรูปร่างนี้อาจจะแปลได้อีกอย่างเช่นกัน เพราะเนื้อหาของ Made in Abyss ใน Abyss ชั้นที่ 6 เราจะได้เห็นร่างของเลกุสีขาว เกิดจากการใช้นกหวีดขาวของริโกะเป็นการช่วยเสริมพลังความสามารถให้กับตัวเลกุ อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าร่างขาวๆที่เราเห็นนี้อาจจะเป็นร่างอัปเกรดของเลกุ เมื่อถูกพลังงานของนกหวีดขาวใช้ หรือถ้าให้คิดอีกอย่างหนึ่ง จะเป็นไปได้ไหมว่ายังมีคนแบบ Reg อยู่ใต้ Abyss นี้อีกหนึ่งคน และอาจจะเป็นศัตรูกับกลุ่มของริโกะด้วยก็เป็นได้ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับทฤษฎีตัวละคร Reg ของเรา อาจจะมีเนื้อหาบางส่วนผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ